สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ประเด็นในวันนี้เป็นประเด็นที่มาจากคำถามที่ท่านผู้อ่านในบล็อกผมนะครับ เขียนผ่านอีเมลมาแล้วก็สอบถามว่า มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่จะไม่เอา KPI หรือ Key Performance Indicator เนี่ยนะฮะ มาใช้ในการวัดผลงานพนักงาน เราจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นได้หรือไม่ หรือจะยกเลิก KPI ไปเลย จะได้หรือไม่ แล้วเขาก็อ้างอิงมาว่าเห็นหลายบริษัทหรือบางบริษัทเนี่ยที่เขามีข่าวคราวออกมาว่าเขาเลิกใช้แล้ว KPI ในการวัดผลพนักงาน มันจริงเท็จ แค่ไหน ท่านผู้ฟังคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ เรามาลองดูกับประเด็นคำถามที่ถามว่าถ้าเราไม่ใช้ตัววัดผลงาน แล้วเราจะประเมินผลงานพนักงานได้ไหม ในมุมผมเท่าที่ทำงานกันมา ผมว่าท่านผู้ฟังก็น่าจะพอเห็นภาพเดียวกันนะครับ ก็คือ ถ้าเราจ้างพนักงานเข้ามาทำงานในบริษัท และเราจ่ายเงินเดือนให้เขา เวลาเราจ้างเข้ามาโดยหลักการ HR ถูกไหมฮะ เราก็ต้องจ้างโดยอาศัย job description มีการเปิดตำแหน่งขึ้นมา มีการระบุว่าตำแหน่งนี้ จำเป็นที่จะต้องมีหน้าที่และความรับผิดชอบอะไร และที่สำคัญก็คือเราจะมีการกำหนดเลยว่าทำไมเราต้องจ้างพนักงานคนนี้ในตำแหน่งนี้เข้ามาทำงานที่นี่ด้วย เรากำลังต้องการผลลัพธ์อะไรจากตำแหน่งนี้บ้าง ผมว่าในการจ้างคนเข้าทำงานเนี่ยมันจะต้องตอบคำถามในประเด็นเหล่านี้ซะก่อน ถ้าเราตอบได้นั่นแปลว่าเรามี objective หรือเรามีเป้าประสงค์ของการจ้างพนักงานทำงานในตำแหน่งต่างๆที่เราเปิดรับเข้ามาเนี่ยนะครับ ว่าเวลาเขาเข้ามาทำงานแล้วเขาจะต้องส่งมอบความสำเร็จตามหน้าที่และความรับผิดชอบของเขาเนี่ยให้กับบริษัทด้วย ดังนั้นถ้าเรามองในมุมนี้ แปลว่าทุกตำแหน่งหรือพนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานตามตำแหน่งหน้าที่จำเป็นที่จะต้องส่งมอบความสำเร็จตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ซึ่งบริษัทก็ได้คาดหวังเอาไว้แล้ว ว่าแต่ละตำแหน่งจะต้องส่งมอบผลลัพธ์หรือผลงานอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ ท่านผู้ฟังคิดแบบเดียวกันไหม หรือถ้าเราบอกว่า เราจ้างเข้ามาทำงาน แต่เราไม่ต้องมานั่งสนใจว่าเขาจะต้องสร้างผลลัพธ์อะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรฮะ พนักงานก็จะทำงานแบบไม่รู้ว่าเป้าหมายเขาคืออะไร ถ้าบางคนเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ขยันเขาก็จะมีความมึนงงว่าตกลงจ้างเขามาแล้วจะให้เขาทำอะไร เขาต้องทำอะไรให้สำเร็จบ้าง กลับกลายเป็นว่าเขาก็ไม่มีผลงาน หรือว่าจ้างเขามาแค่เพียงมาตรงเวลากลับบ้านตรงเวลาไม่ลาไม่ขาดไม่สายตามเกณฑ์ก็ถือว่าผลงานดี ผมกลับคิดว่ามันไม่ใช่ คือโดยธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าเราจะมี KPI ที่เราตั้งแบบชัดๆตามระบบของบริษัท หรือบางบริษัทไม่มีระบบที่เราเรียกว่าตัวชี้วัดผลงานก็ตามเนี่ยนะครับทุกตำแหน่งมันจำเป็นที่จะต้องมีตัวที่บอกเราว่าตำแหน่งนี้ต้องส่งมอบงานอะไรให้กับบริษัท ต้องส่งมอบความสำเร็จอะไร ลองมาดูตำแหน่งง่ายๆก็ได้ ไม่ต้องถึงกับงานในบริษัทนะฮะ พอดีช่วง หลังๆเนี่ยผมมีการจ้างคนสวนเข้ามาตัดหญ้าตัดต้นไม้ในบ้านเอาแค่แบบนี้ครับเราจ้างเขาเข้ามาเราต้องจ่ายค่าบริการให้เขาสิ่งที่เราต้องทำก็คือก่อนที่เขาจะเริ่มลงมือทำงานเราต้องเดินรอบบ้านกับเขาถูกไหมฮะเราก็ต้องชี้จุดว่าคุณต้องตัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หญ้าต้องตัดให้เหลือแค่ไหนจะต้องเรียบร้อยแบบไหนต้นไม้แต่ละต้นควรตัดแค่ไหนแบบไหนแล้วเราก็ มอบหมายเสร็จนี่คือตัววัดผลงาน ถ้ามองจริงๆมันอาจจะเป็น KPI ที่ตั้งเป็นตัวเลขไม่ได้แต่มันเป็นความเข้าใจที่เราตกลงร่วมกันกับคนทำงานแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ หลังจากที่เขาทำงานเสร็จเราก็ต้องมาตรวจสอบถูกไหมฮะว่าเขาทำงานได้ตามที่เราคาดหวังไหมตามที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า ถ้าทำได้ตามนั้นค่าจ้างค่าตอบแทนก็เป็นไปตามที่ตกลงกัน อันนี้ก็เป็นภาพง่ายๆหรือแม้กระทั่งเอาในองค์กรก็ได้ถ้าเราจ้างพนักงานขับรถเข้ามา JD ก็เขียนอยู่แล้วว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของพนักงานขับรถคืออะไร คำถามก็คือเขาต้องส่งมอบผลลัพธ์อะไรบ้างในกรณีที่เราต้องจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานคนนี้เพื่อเข้ามาขับรถให้เรา ก่อนที่จะจ้างเข้ามาเราต้องมีการกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบแน่ๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่าก่อนที่จะมีพนักงานคนนี้เรานั่นแปลว่าเราต้องมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้เราต้องจ้างพนักงานคนนี้เข้ามานั่นก็คืออาจจะไม่มีคนขับรถหรือมีงานมากขึ้นเราทำเองไม่ได้ก็ต้องจ้างคนมาคอยช่วยขับรถนั่นแปลว่าเรามีความต้องการในผลลัพธ์บางอย่างของงานงานนี้เราถึงเขียนเป็น job description ขึ้นมาแล้วก็ระบุความรับผิดชอบแล้วก็หน้าที่ของเขาอย่างชัดเจนเช่นขับรถรับส่งผู้บริหารไปยังสถานที่ที่ นัดหมายตามกำหนดเวลาแล้วก็ถูกต้องตามสถานที่ถูกไหมฮะระหว่างขับรถเราก็ต้องไปบอกพนักงานขับรถว่าเฮ้ยคุณต้องขับรถแบบ ระมัดระวังนะต้องรู้กฎจราจรนะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะ ถ้าเราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนั่นแปลว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันต้องน้อยมากหรือถ้าเป็นไปได้คือต้องศูนย์ไปเลยนี่คือตัวอย่างของผลลัพธ์ที่เราต้องการจากการทำงาน ซึ่งเราจะเรียกมันว่า KPI หรือไม่เรียกมันว่า KPI ก็แล้วแต่เนี่ยผมกลับมองว่าทุกตำแหน่งมีหมดนะฮะในสิ่งที่เราต้องการส่งมอบความสำเร็จบางอย่าง ผมอาจจะชอบเรียกมันว่า objective ก็คือเป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์ของการมีตำแหน่งงานนี้ขึ้นมันมีขึ้นมาเพื่ออะไรท่านผู้ฟังลองนึกภาพทุกตำแหน่งในองค์กรของท่านก็ได้นะครับไล่ไปตั้งแต่ตำแหน่งระดับปฏิบัติการล่างสุดนะฮะจนกระทั่งถึงตำแหน่งระดับสูงสุดก็คือ CEO ของท่านเนี่ยลองนึกภาพดูนะครับว่ามีตำแหน่งไหนบ้างที่ ไม่มีวัตถุประสงค์ของการทำงานเกิดขึ้นเลย คือจ้างเข้ามาแล้วก็ไม่รู้ว่าจ้างมาทำอะไร ผมว่าไม่มีอ่ะใช่ไหมฮะผมว่าไม่มีทางเลยโดยเฉพาะธุรกิจ เราจ้างพนักงานมาเนี่ยเราต้องการให้เขามาสร้างผลงานให้เราแน่ๆดังนั้นในการ กำหนด ว่าประเด็นนี้ที่จะต้องประเมินผลลัพธ์หรือผลงานของเขาเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ การที่เราจะยกเลิก KPI อย่างเป็นทางการ แต่สุดท้ายความไม่เป็นทางการของตัวผลลัพธ์ในงานต่างๆ มันยังเกิดขึ้นอยู่ดี ลองนึกภาพก็ได้นะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มี KPI อะไรเลย ไม่มี Dictionary ต่างๆ นานายกเลิกหมดปั๊บ จ้างพนักงานเข้ามา นั่นแปลว่าท่านเองก็ต้องมีการพูดคุยกับพนักงานคนนี้ว่า เราคาดหวังอะไรคุณบ้างใน 1 ปีหรือใน 1 เดือน ในระยะหลังอาจจะทุกไตรมาสคุณต้องส่งมอบผลลัพธ์อะไรให้ผมบ้าง ถูกไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานฝ่ายบุคคล งานบัญชี งานการเงินนะฮะช่าง งานผลิต Production ต่างๆ งานขาย งาน Marketing ทุกงานที่เราจ้างพนักงานเข้ามาล้วนแล้วแต่ต้องการผลลัพธ์สำคัญทั้งสิ้น ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้นะฮะ ท่านจะเรียกมันว่า KPI หรือจะเรียกมันว่า PI หรือจะเรียกมันว่า OKR หรือจะเรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายมันก็คือสิ่งที่เราต้องคาดหวังให้พนักงานคนหนึ่งที่เข้ามารับจ้างเรา เขาก็ต้องแสดงผลงานที่ดีขึ้นด้วยนะฮะ โดยที่ทำให้งานนั้นได้ตามเป้าหมายตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่อยากจะคุยกับท่านผู้ฟังว่า ไม่ว่าท่านจะมีหรือไม่มี KPI อย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะมีตัววัดหรือไม่มีตัววัดนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติก็คือเรายังคงต้องมีวัตถุประสงค์ของแต่ละงานอยู่ดี ดังนั้นเวลาเราจะประเมินผลงานพนักงาน มันต้องมีการพูดคุยกันก่อน ว่าในแต่ละปีอย่างเช่น สมมติว่าเราเริ่มปีใหม่กันปีหน้า 2563 เนี่ย ท่านจะต้องคุยกับลูกน้องของท่านแต่ละคนเลยนะครับ ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะต้องการผลลัพธ์อะไรบ้าง แต่ละคนแต่ละตำแหน่งจะต้องสร้างผลงานอะไรต่อเนื่องจากปีนี้บ้าง มีอะไรต้องพัฒนา มีอะไรต้องปรับปรุงบ้าง แล้วก็กำหนดเป็นสิ่งที่เราคาดหวังกำหนดเป็น objective ขึ้นมานะเพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้เป็นเป้าหมายให้กับพนักงานเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้เป้าหมายตรงนี้ในการทำงานให้กับองค์กรได้ และที่สำคัญก็คือเป้านี้มันก็จะเป็นตัวบอกถึงผลงานของเขาว่าเขาทำได้ดีไม่ดีแค่ไหนยังต้องปรับปรุงอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมยืนยันว่าแม้ว่าเราจะไม่มี KPI หรือแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นวิธีการอื่น แต่สุดท้ายเราก็ยังคงต้องดูผลลัพธ์สำคัญของงานอยู่ดี เพราะเราคงมีหน้าที่ของรับผิดชอบให้พนักงานทุกคนอยู่แล้ว ตามที่เรากำหนดใน job description นอกจากผลงานที่เป็นตัวผลลัพธ์ที่เราต้องการ อีกแง่หนึ่งนะฮะไหนๆพูดละ อีกด้านหนึ่งที่เราคงต้องพิจารณาให้ดีก็คือทางด้านพฤติกรรม ซึ่งในภาษา HR ก็มักจะเรียกมันว่า competency นะฮะอาจจะเป็นทั้ง core competency หรือ managerial competency อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทท่านว่าท่านจะกำหนดออกมาด้วยรูปแบบพฤติกรรมอะไรบ้างที่มันสอดคล้องกับค่านิยมองค์กรของท่านก็ได้ หรือให้มันสอดคล้องกับวัฒนธรรม หรือนโยบายของผู้บริหารว่าเราต้องการให้คนของเราเนี่ยแสดงออกซึ่งพฤติกรรมในการทำงานแบบไหนบ้าง เขียนให้ชัด ตัวนี้มันจะเริ่มวัดยากขึ้น แต่มันก็พอที่จะประเมินได้ เช่นถ้าเราเขียนว่าทุกคนที่ทำงานที่นี่จะต้องมีการทำงานเป็นทีมที่ดีเลิศ เราก็ต้องเขียนให้ชัดนะฮะไม่ใช่เขียนแค่เพียงว่าการทำงานเป็นทีมแล้วก็ใส่เข้ามาในแบบฟอร์มประเมินผลเพราะเขียนแค่นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแต่ละคนเนี่ยจะตีความต่างกันกับคำว่าการทำงานเป็นทีม ดังนั้นฝ่ายบุคคลเราควรจะต้องเคลียร์ให้ชัดนะครับเขียนนิยามออกมาให้ชัดเลยว่าคนที่การทำงานเป็นทีมดีเลิศเนี่ยเขาจะต้องแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาให้เราเห็นบ้างเช่นทำงานกับคนอื่นได้อย่างราบรื่นไม่เกิดความขัดแย้งหรือถ้ามีความขัดแย้งก็สามารถที่จะ สลายความขัดแย้งได้โดยที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันต่างๆเหล่านี้ต้องเขียนเป็น bullet นะฮะเขียนเป็นข้อๆว่าเขาต้องแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาสุดท้ายแล้วคนที่ทำงานกับคนที่ประเมินจะได้มองเห็นพฤติกรรมเดียวกันว่าเราต้องแสดงแบบไหนหัวหน้าเราจะต้องดูเราแบบไหนเวลาประเมินผลมันจะได้ไม่หลุดออกไปจากกรอบเดียวกัน แม้ว่าอาจจะมองต่างกันได้บ้างแต่ถ้าเรามีนิยามชัดๆนะฮะกำหนดพฤติกรรมรูปแบบพฤติกรรมที่ชัดเจนมันจะถูกดึงมามองอยู่ในกรอบเดียวกันมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้การประเมินผลของเราที่เราบอกว่าโอ้มันยากมากเนี่ยมันสามารถจะดึงกลับเข้ามาได้ นะนอกจากพฤติกรรมแล้วบางแห่งอาจจะกำหนดเป็นตัวศักยภาพซึ่งตัวนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย บางองค์กรเขาบอกเลยนะฮะผลงานพนักงานจะดีได้เนี่ยมันจะต้องมีศักยภาพด้วยถ้าท่านผู้ฟังสนใจประเด็นพวกนี้3ตัวนี้ฮะลอง search หาพอดแคสต์เก่าๆที่ผมเคยทำไว้นะครับว่าผลงานพนักงานจะดีได้จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยเคยมีเล่าให้ฟังไปอยู่บ้างนะครับ ในมุมศักยภาพนี่เล่าให้ฟังสั้นๆก็คือศักยภาพมันคือภาพอนาคตอะผลงานก็คือภาพอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมผลลัพธ์ที่เขาทำได้ในอดีตจนถึงปัจจุบันแต่ภาพของศักยภาพคืออนาคตที่จากปัจจุบันไปข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มว่าพนักงานแต่ละคนจะสามารถรับมือกับอนาคตรับมือกับความสำเร็จหรือส่งมอบความสำเร็จให้กับองค์กรในอนาคตได้ดีมากน้อยแค่ไหนเราสามารถฝากอนาคตของหน่วยงานเราฝากอนาคตขององค์กรเราให้กับพนักงานคนนี้ได้ดีมากสักแค่ไหน ซึ่งแน่นอนเราจะตอบได้ไม่ทุกคนนะฮะบางคนอาจจะบอกว่าคนนี้ฝากได้ นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าลูกน้องเราทั้งทีมนี่ไม่มีใครฝากอนาคตไว้ได้เลยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าผลงานมีเพราะอะไรเพราะเขาทำงานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแปลว่ามีผลงานแต่อนาคตก็คือศักยภาพก็อาจจะยังไม่พร้อมนั่นแปลว่าเราก็ต้องสร้างหรือพัฒนาศักยภาพของลูกทีมเราให้เขามีความพร้อมที่จะเติบโตขึ้นไปให้ได้นี่คือประเด็นหนึ่งที่ประเมินได้นะฮะประเมินได้แต่ขอให้มีการกำหนดชัดเจน ท่านผู้ฟังอาจจะถามว่าอ้าวแล้วตัวอย่างของศักยภาพมีอะไรบ้างตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เนี่ยตัวนี้ถ้าเขามีเยอะ นะฮะเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วเนี่ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือปัจจุบันถูกไหมฮะแต่ถ้าเขามีความคิดริเริ่มในการต่อยอดออกไปในอนาคตเนี่ยนั่นแปลว่าศักยภาพของผลงานเขาในอนาคตน่าจะดีขึ้นน่าจะฝากอนาคตไว้ได้ คนที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า adaptability นะฮะก็คือสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอแล้วก็เอาสิ่งใหม่ๆเนี่ยมาพัฒนางานของตัวเองปัจจัยพวกนี้ครับเป็นปัจจัยที่บ่งบอกถึงศักยภาพของตัวคน บางแห่งกำหนดชัดเลยนะฮะอย่างลูกค้าผมบางแห่งนี่เขียนเลยว่า พนักงานที่มีศักยภาพก็คือคนที่สั่ง1แล้วได้มากกว่า1คือเขาจะต้องมีความรอบบางอย่าง อย่างเช่น รับคำสั่งไปคำสั่งเดียวเนี่ยแต่คนที่มีศักยภาพจะทำมากกว่านั้นก็คือเช็คทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องด้วย แต่คนที่ศักยภาพน้อยกว่าก็จะทำตามคำสั่งเป๊ะ ซึ่งถือว่าผลงานดีนะครับ แต่ศักยภาพอาจจะยังไม่ดีพอเป็นต้นนะครับ ดังนั้นพนักงานจะมีผลงานดีไม่ดี หรือกรณีที่เราอยากจะวัดผลงานพนักงานเนี่ย ผมยังมองว่าถ้าเราจะบอกคนนี้ดีกว่าอีกคนนึง หรือคนนี้ดีเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สุดท้ายเราก็ยังต้องมีตัวบอกว่าพนักงานแต่ละคนต้องทำงานถึงแค่ไหนถึงเรียกว่าดี แค่ไหนถึงเรียกว่ายังไม่ดีพอ ถูกไหมฮะ สุดท้ายแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเรายังคงต้องมีตัวบอก ความสำเร็จ เราอาจจะเรียกมัน KPI หรือเปลี่ยนวิธีเรียกก็ได้ แต่มันก็คือวัตถุประสงค์บางอย่างของงานนั่นแหละ ที่เราต้องการให้เขาแสดงออก ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็อาจจะดูได้จากผลลัพธ์นะฮะ ดูได้จากพฤติกรรมที่สอดคล้องกับผลลัพธ์นั้น ดูได้จากศักยภาพที่เขาจะส่งมอบอนาคตที่ดีให้กับงานของเราหรือให้กับบริษัทของเรา ก็วันนี้ก็ฝากประเด็นเรื่องของ ผลงานของพนักงานนะฮะ ช่วงปลายปีแบบนี้น่าจะใกล้ฤดูการประเมินผลงานอยู่แล้ว ก็น่าจะพอหยิบยกเอาไอเดียนี้ไปประเมินหรือไม่ก็ไปวางระบบผลงานในปีถัดไปเพื่อให้ประเมินกันได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ